สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นความฝันและแนวทางเลขเด็ดประจำวันนะคะ ซึ่งนางแมทำคลิปก็จะนำความฝันแล้วก็นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทันทีเลยค่ะ ดังนั้นนางแมก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วย และที่สำคัญเนื้อหาและแนวทางตัวเลขท่านสมาชิกเจ้าของความฝันท่านเน้นย้ำไปเที่ยวทางประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ดังนั้นนางแม่จึงจะไม่นำความฝันเหล่านี้ไม่มาเสนอในแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความฝันเลยนะคะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันค่ะ สมาชิกท่านแรกนะคะท่านผู้หญิงฝันว่าเพดานห้องนอนถล่ม บนเพดานมีงูเหลือมสีทองตัวใหญ่อยู่ประมาณ3ตัว แล้วก็มีงูตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลย ห้องที่ท่านอยู่เป็นบ้านเช่า บ้านเลขที่ 671/39 ท่านผู้ฝันอยู่ที่ห้องเลข 7 ท่านชอบตัวเลข 6595 23 และ 72 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ามีคนขับรถนำแบงค์ร้อยมาให้เยอะมากเลย แต่ว่าในฝันท่านไม่ได้เห็นทะเบียนรถ ทะเบียนรถจริงๆของท่านคือ 1985 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงมีหลายความฝัน ท่านแปลมาให้ด้วย ฝันเห็นมด เลขเด่นที่ 119 169 และ 110 แล้วท่านก็ฝันเห็นถุงเท้ารองเท้า ตัวเลขที่ท่านชอบเน้นเด่นไปที่ 78 และ 887 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันสั้นๆ ฝันว่าพระบอกว่าลอตเตอรี่จะออก 191 นะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าลูกสาวจมน้ำ ท่านกระโดดลงไปช่วยทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็น ลูกสำลักน้ำ ลูกเกิดวันที่ 30 เดือน 8 พ.ศ. 2559 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าลงลิฟต์ไปชั้น 3 แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น 18 จากนั้นฝันต่อว่าอยู่ที่บ้านตัวเอง บ้านเลขที่ 0 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าลอตเตอรี่ออกแล้วนะ ตัวเลขที่เห็นคือ 166 และ 14 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันยาว แล้วก็แปลความฝันมาให้ด้วย ท่านฝันว่าไปโรงเรียนเด็กนักเรียนเยอะเลย แล้วก็ได้กินข้าวกับเด็ก ได้เจอเพื่อนๆ ได้โทรศัพท์ด้วย เบอร์ท้ายของเพื่อน 5791 เบอร์ท้ายของคนฝัน 4892 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงท่านก็แปลความฝันมาให้ด้วย ท่านฝันว่าไปซื้อส้มตำ มีป้ายขายปูตัวละ 5 บาท มีคนซื้อไปสองคน คนละหนึ่งตัว แล้วก็มีคนเอาปูตัวเป็นๆ ยังไม่ตาย มาให้ท่านผู้ฝันทั้งหมดสามตัว สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงแบ่งปันตัวเลขแบบนี้นะคะ ท่านเขียนว่าเห็นตัวเลข 461 เท่ากับ 491 และเห็นอีกตัวคือ 334 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ เป็นความฝันสุดท้ายที่นางแมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ท่านผู้หญิงฝันว่าเดินเวียนเทียนตามพระสงฆ์ แล้วก็มีพระสงฆ์องค์ใหญ่อยู่ต่อหน้าของท่าน ท่านผู้ฝันแปลตัวเลขมาให้ด้วย 8155 98 70 38 และ 18 ความฝันและตัวเลขที่นางแมนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะ นางแมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับพรุ่งนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ เป็นวันที่ทุกทุกท่านจะโชคดีค่ะ นางแมก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดี และมีโชครับทรัพย์กันทั่วหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมนะคะ นางแมก็จะบอกว่า แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ